สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะพามาดูอุปกรณ์ในในการประกอบชุดนอนนานะครับ ก็จะมีอินเวอร์เตอร์นะครับ มีกล่องพักสาย มีปลั๊กตัวผู้นะครับ มี เอ็ม ซี โฟร์ นะครับสองชุดนะครับ มีเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์สองตัว มีตัว charger นะครับ ตัวคุมชาร์จนั่นเอง ก็จะมี ชุดปลั๊ก ชุดสวิตช์นะครับผม มี ท่ออ่อนนะครับผม แล้วมีสายนะครับ ดำแดง เบอร์สี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย ครับ อันดับแรกแล้วก็ต่อ สายสีแดงนะครับ ที่เรามาจากแผงนะครับ เข้าเบรกเกอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ ด้านบนนะครับ ต่อสายสีดำ เข้าด้านบนของเบรกเกอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ต่อจากสายสีแดง ด้านล่างของเบรกเกอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ ไปที่ charger นะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ต่อสายที่ดำจากเบรกเกอร์ช่องเบรกเกอร์ด้านล่างนะครับ ไปยังตัว charger ช่องที่สองนะครับ ตัว charger จะมีบอกชัดเจนนะครับ ว่าให้ต่อต่อขั้วบวกขั้วลบตรงไหนนะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อไปก็ต่อสายสีแดงนะครับ มาจากช่องที่สามของ charger นะครับ มาเข้าที่หัวเบรกเกอร์ตัวที่สอง นะครับ มันจะไขว้กันอยู่นะครับ ต่อไปต่อสายสีดำนะครับ จากช่องที่สี่ นับจากซ้ายมาขวานะครับของ charger นะครับ มาเข้าหัวเบรกเกอร์ ตัวที่สองนะครับ จากนั้นเราก็รัดสายไว้นะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็เป็นระเบียบนะครับ ต่อไปเราก็มาทำสาย ที่คีบแบตนะครับ ต่อเข้าที่ ต่อเบิ้ลนะครับ ที่หัวเบรกเกอร์ตัวที่สองนะครับ เป็นขั้วบวกนะครับ อีกปลายด้านหนึ่งเป็นที่คีบนะครับ ต่อสีดำนะครับ ต่อเข้าที่ เบรกเกอร์ตัวที่สองนะครับ ด้านบนนะครับ ทีนี้มาต่อปลั๊กนะครับ เบรกเกอร์ตัวที่สองนะครับ ด้านล่างนะครับ ต่อมาที่อินเวอร์เตอร์ได้เลยนะครับ วิดีโอมันขาดหายไปไม่เป็นไรเนาะ เบรกเกอร์ตัวที่สองขึ้นมาที่อินเวอร์เตอร์นะครับ หลังจากนั้นก็ต่อปลั๊ก ไปใช้งานนะครับ เข้าสวิตช์เข้าปลั๊ก เหมือนไฟบ้านทั่วไปนะครับ โอเค นี่จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนิดนึงนะครับ บอกให้ยาวๆหน่อยนะครับ จะได้เสียบ ไม่หลุดนะครับ โอเค ปิดฝานะครับ เสร็จแล้ว โอเค เราจะมาทดลองดูนะครับ หน้าจอดูจากแล้วนะฮะ เราจะต่อมาจากแผงนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ ครับ ได้แล้วนะครับ โอเคเราจะเปิด ใช้งาน สวิตช์ตรงนี้ โอเคไม่ติดเลย เปิดตรงนี้นะ โอเค งานเสร็จสิ้นนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ